มี เอฟ ซี โทรมาหาอ้ายอยากมาขอเจ้าว่าเพิ่นน่ะอายุหกสิบปลายว่าน้องนาสิหับได้บ่เพิ่นว่าอยากถามค่าดองนำแม่น้องนาเอาแพงบ่เพิ่นว่า
แพงบ่เจ้าเอา
แพ้คำบัน
ห้าสิบบ่หรือสามสิบ
ประมาณนั้น
ห้าสิบถอกเบิดบ่หรือว่าค้างถอกเบิด
โอ้ยหมดแล้ว
อืมค้ำได้ซะ
คำก็มีแล้วบาทนะ
ค้ำบาทหนึ่งบ่
บาทบาทแล้วอ่ะ
อืม
ตอนนี้มันให้นายได้บาท
บาทนะ
มีให้นาอีก
สองบาทก็
ได้มันจักไร่สองไร่สามไร่มอบให้
เกือบแสนเนี่ย
อืม
มีสมบัติได้แบ่งให้เมียนะสมมุติแต่งเรือนเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า
อืมอืมโอเคนะพี่น้องก็จะมาต่อ อี พี สองเนาะ อี พี เมื่อกี้นี่ก็ให้บอจอยถามนะพี่น้องเนาะก็จักไปช่างได้มาลุงตุงต้วยนะพี่น้องเนาะน้องบนกาเจนหัวเนาะ
เดี๋ยวจะให้น้องคนไห้
บอกให้เจ้าถามเพิ่นดีๆนะแบบจริงจังว่าแบบผู้ใหญ่เว้านะ
เด้อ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 
อืมอ้าวลองถามเพิ่นดูนะอืม
ถามเลย
ถามว่ามื้ออื่นน้องจะไปบ่เกี่ยวข้าวหน้าบ่แอนบ่แอนสิจ้าง
อ๋อเจ้าสิไปเกี่ยวข้าวนาลาอยู่บ่
ก็ฟังเบิ่งก่อน
ฟังเบิ่งก่อนเออ
ทางเบิ่งเนาะอ๋อให้เวลาคิดคืนเดียวได้
โดย
<laughs>
เจ้าสิจ้างวันหนึ่งเท่าไหร่
ก็ซ้ำหมู่ซ้ำพ่วงแล้วจากแสนสามกะแสนสี่เพิ่มให้สิบพันเด้อืม
สองสองแสน แสนห้าก็ได้นะ
อืม
เนาะ
<laughs> ยันน้องเพิ่นบ่ไปเนาะอ๋อเพิ่นบ่เคยไป
ถามว่าเจ้าน่ะไปเป็นว่า
อืม ไปนี่ทางบ่าวแอนกะสิฆ่าฆ่าไก่ให้น้องกิน
ราคาน้องให้กัน
<laughs> ระหว่างต้มไก่กับแกงหน่อไม้นี่เจ้ามักตัวใดน่ะ
แกงหน่อไม้เลย
หึ
อืม
แกงหน่อไม้เนาะมันบ่คาวต้มไก่มันคาวต้มไก่นี่เห็นบ่บ่จอย
จะต้มใส่เนี่ย
ต้มไก่ฮะ
ไม่ตำ
อืม
ต้มใส่หม้อ
หุ้งได้เอาไป
อืม
อืมลาบชิ้นก็ได้แต่มันบ่ขาว
อืมอืมปลาตัวลาบชิ้นเพื่อจะขายงัวเนาะพี่น้อง
แล้ว เราหมักซอยจุเราวะ
อืม
แม่นบ่เคยกินอยู่บ่
กินแล้วกิน
บ่
จะอยากคนใดได้กิน
กินบ่อยแล้วเนาะ
กินลายก็ตั้งทรงขึ้นนะกินชิ้น
เออ
น่าเราสิเป็นเขาได้เรากินชิ้น
บ่คือกินแกงหน่อไม้ได้ใส่หมักกระดอมกลมๆเนาะแถวนี้ก็มีบ่หมักกระดอม
จะมากระดอม
รู้จักบ่หมักกระดอม
เนี่ยได้มากระดอม
บ่จักบ่น้องนาเขาจักบ่เนาะ
มีแต่บักบวบบักเบียบบักน้อยบักแนวแล้วเขาใส่
เนี่ยได้มากระดอมนะ
หมักกระดอมมันจะคล้ายๆหมักสไลด์เด้คล้ายๆหมักสไลด์
ขมบ่
แม่นคมกว่าหมักสไลด์อีกนะ
บ่จัก
บ่มี
อืม
บ้านนี่บ่มีซัก
มันมีหมักกระดอมคมกระดอมหวาน
อืม
มีแต่หมากบวบหมากน้อยหมากน้อยนั่น
อืมรู้จักอยู่
อืมคันมาบวมมักน้อยหั่นบ่อึดดอก น้องน้อยหาปลูกในข้างหัวมันก็ขึ้นสบายเกิดง่ายหมดอืมแสดงว่าบ่จักหมากกระดอมเนาะบ่เคยกินเนาะ
เฮ้ยกินบ่จัก
มันไม่นะบ่
บางทีไม้กันนี่เด้นี่เด้นี่นี่หมากมันนี่นี่นี่
พ่อมาดอก
นี่
มาบินผ้า
หมากกระดอมมันกับ หมากคล้ายๆกันกับหมากอันสไลด์นั่นแหละเครือน้อยๆมาทันแล้ว
อืม
ใบกะ คล้ายใบมะบวบนี่แหละ
แกงเสียหน่อไม้
เหมือนแกงชะไม้ แซ่บได้ผู้หมักคมก็คม
ช่างเป็น
มี เอฟ ซี ฝั่งไทยอยากให้บอกเอ็นเอาในหมากกระดอมไปฝากอยู่ได้
อืม
แต่จะกินหาใช่ในหมากกระดอมคมนะคนหมัก หมากกระดอมหวานเพิ่นบ่มักคนละ เพิ่นไปแกงเขียดน้อยมันว่าแซ่บ
อืม
กระดอมคมนะ ถามเอาจอย <laughs>
ตามไม่รู้อยากจะถาม คิดว่าออก
คิดบ่ออก
แต่ว่า น้องคนนี้ก็เปิดใจได้โดนแล้วเนาะแต่ว่า
อืม
ก็ยังบ่มีคนถึกใจปานใด
โดย
อืม
เนาะ อืมแต่ว่าเปิดแต่ เปิดใจมานี่เคยคุยกับผู้บ่าวนี่เปิดกล้องหรือเปล่า เคยเห็นหน้าอยู่พอแต่ละคน
เคย เคยเห็นอยู่
อันเฒ่าหรือหนุ่ม
ก็เฒ่าอยู่
อืม แต่ว่ารับได้อยู่เนาะ
โดย
อืม เอามาประมาณห้าสิบลงมาคันหกสิบขึ้นนะก็ได้บ่
ก็พอคุยได้อยู่
แต่คุยได้อืม แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ก็มีคนเข้ามากูมื้อบ่หรือว่าเป็นบางมื้อ
เป็นบางมื้อ
อ๋อ
เข้ามาใส่บ่จอย
เข้ามาหาน้องกันนะ
อืมอืม <laughs> ก็เดี๋ยวแต่ละมื้อแต่ละวันมีก็
ถ้ามีผู้บ่าวอยากมาหานี่
เข้ามาคุยว่ะ
สิให้มาอยู่บ่
โชว์เนาะโทรศัพท์กันเนาะ
ผู้ใดสิทำ
อืม ใส่ลายเครื่องแท้ ไปครับไกลๆเด้อ
ฮัลโหล จำจะจำประตูก้อนเนี่ยเอาได้บ่ เจ้าย่านเอาบ่
ทั้งน้องก็เห็นที่ตุกร
เคยเห็นบ่
เคยเห็นบ่ผ่านคลิปฮะ
บ่
ทั้งแม่เพิ่นก็เห็นตุกร
น้องบอกเขาสิพามา
เราจำบ่ได้
ทั้งแม่เบิ่งให้ตุกร
เออมีโทรศัพท์นั่นเลย
เป็น TikTok บ่เลยในไส
มี TikTok เห็น
แม่
แบบสัมภาษณ์ที่เจ้าเนี่ย
เราเป็นคนดังเลย
อืม
ใช่น้องนา เนาะ
เพิ่นหาเอาแต่เมียน้อยได้นะได้
จำน้องนานี่เราก็มักนั่น
อืม อืมอายุแก่ก็ตีอีกได้ อยากได้ผู้สาวสิบเจ็ดสิบแปดเพิ่นว่า
นั่นแหละเราเฒ่ายังไม่ธรรมดา
อืม
เอาบ่เบอร์แล้วน้องนา
<laughs>
เดี๋ยวว่าอยากได้
อืม แล้วหาบ่วงหาผู้สาวน้อยไปเบิดนะ เราหมักอะไรได้ ปกติคนเฮาเนาะเฒ่าฉะนั้นแหละเนาะ
เว้าเว้าหลายกดเขาในงาน
อืมก็รู้จักว่าน้องน้าเปิดใจสักทีกับพาเรามาเลยเนาะ
อืมเจ้าก็สิคุยนำบ่น้อง บ่คุยบ่
ปบเลยติ
อืมคนหูแล้วยาวได้คือคนหูแล้วบอกเอายาวหนึ่ง
อืม
เว้านี่เฮานั่งนี่นั่งฟังนี่บ่ได้ยาก เราเว้าเองเลย บ่ได้ยากถามนะ เปิดมือก็ได้ เฮาลาเว้าฮะ
เอาบ่ผู้บ่าว ผู้บ่าวทายยังบ่ ประมาณห้าสิบ สี่สิบห้า เอาบ่
ก็คุยได้อยู่
อยู่ได้อยู่อ๋อเดี๋ยวสิจะมีเพชรบ่
อืม
มี
เดี๋ยวจะขอเพชรน้ำลา
คอยังเผ็ด
ขอให้ผู้บ่าว
เมื่อตามมาหุงบ่
อืม
อืม
อย่าว่าเพราะว่าบ่เป็น
โอ้ย มาตัวเจ้าคือว่าเป็นเนาะ เอาได้ไหม คอยกระทามบ่เป็นคือกันคอยถามบ่เก่ง เออพอหลังจากที่อ่าเฮาเดินมาแต่เดินทางมาแต่มุกดาหารทาบนเปลี่ยนจากมือมาจะมาหาน้องล่ะ
สองมื้อ
สองมือมาแล้วบนถามอีหยังน่ะ
เพิ่นก็ถามว่าไปไทยเที่ยวไทยแบบม่วนบ่หรือว่าจั่งใด
อืม
จะไปจะไปเห็น
ได้น้องตอบว่าจังได๋น่ะ
เที่ยว
เที่ยว
อืม
ไปกับผู้ใดนี่
แนวม่วนอยู่
ไปกับบ่าวแอนสองคน
ไปกับแม่นำ
อืม กลางคืนเนาะ
ค้างคืนเดียว
จักมื้อเลย จักมื้อ ยังได้มานะ
อ่ะ
อารมณ์คือเดียว
อย่าบอกว่าจำบ่ได้
ไป สองคืนหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อ <laughs> สองมื้อหนึ่งคืน
อ๋อ
หลังจากหลังจากนั้นตอนเช้าก็ได้กลับมาพาน้องหมดไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตา
อืม อืม
อืมเพราะว่าทางน้องก็บ่เคยไป ฝั่งไทยจักเทื่อเนาะพี่น้องครั้งแรก
ครั้งแรกวะ
แม่น
ในชีวิต ไป
ไปฮอดฝั่งไทยแต่รู้สึกเนี่ยไง
ก็อันนั้นตื่นเต้น
ตื่นตื่นเต้นอ๋อ
ตื่นเต้นจนบ่กล้าขึ้น บ่ได้เลื่อน
อ๋อยันตกบ่
แม่น
โอ้
อย่ามันหนีบตีนเนาะน้องมันไหลอยู่เนาะ
แม่น
อืมเพิ่นก็จนบ่กล้าขึ้น
มันไหลมันไหลลงหรือไหลขึ้น
ไหลขึ้นก็ไหลลงนำ
อ๋อ
อืม คือทางน้องเพิ่นก็บ่กล้าขึ้นนะ คือบ่แอนชวนขึ้นลิฟต์เพิ่นก็บ่ขึ้น
เพิ่นยันติดก็
อืม เพิ่น
ไฟดับมาออกบ่ได้เด้อจ้ะ
เพิ่นย้านตกใจ ย้านวินหัวนี่มันก็จะวูบวูบวูบลงมาบ่จ้อยคือขึ้นลิฟต์บ่
ไปขึ้น
อืมม่วนบ่
ม่วนบ่มันก็ขึ้นลิฟต์มันก็บ่ม่วนนะมันก็ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ขึ้น
อืม
แอคชั่นนะคือลิง
บ่รู้เลยบ่เคยขึ้น
อืม ไอขึ้นสามสิบชั้น แต่เมื่อก่อนนะว่าคุณแม่นี่บ่ได้ขึ้นบ่มี
เจ็ดนี่แหละ
บ่ได้อยู่ประเทศไทย
อืม
ไปหาผู้บ่าว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
เที่ยวไปดิน
อืม
คันหาผู้บ่าวยากหยังเนาะในบ้านเฮาก็บ่อึดเนาะ สาวผู้บ่าว
แม่น
อืม
ไปเที่ยวหนึ่งมื้อสองคืน
เที่ยวนี้มีผมหอบผมเฮือแล้วก็เบิ่งดอก
อื มแปลว่าเราบ่เคยไปแต่ก็เลยพาเราไปเบิ่งเนาะว่าประเทศไทยสิเป็นแนวไหน
อืม
จะบ้านเฮากับประเทศไทยตัวใดจะเดินกว่ากัน
จากประเทศไทย
อยู่กับบ้านเขาแล้วเจริญ
อ๋อ
ทางบ้านเพิ่นปู
ปูลูกลัง
เอ่อปูดิน
ปูดินว่า
อืม
อ๋อ
ปูคอนกรีตเบิด
แย่ แล้วมันดีดีดี
เอื้อยเพิ่นนั่นน่ะ
เลยนะ
เอื้อยน้องนาคนใกล้เจ้าเหรอ
แม่น
อืมเฉพาะหน้าตานี่คือกันเนาะ
เอื้อยแล้วคือยังหนุ่มกว่าน้อง
<laughs>
ว่า บ่หยอกคือเราให้เอาจ้ะ ให้บ่
บ่
เด้ แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ก็อยู่แต่เฮือนนี่ ทำบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง
แม่น ก็อยู่แต่ในเรือนเนี่ย
อืม
ไปไปเลี้ยงงัวงัวชนเป็นไง
อืม ไปเลี้ยงงัวเหมือนหั่นเนาะ คันยามแล้งนี่จ้ะ
ก็อยู่เรือน
เงินที่เจ้าอ๋อ ยันว่าไปเที่ยวหาเที่ยวนี่
บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
ไปต้อง
บ่มีหมู่บ่มีพวกบ่
แม่น
อืมแต่ว่าเรานี่เป็นคนที่ว่า บ่ค่อย ออกจาก พ่อแม่หั้นนะบ่แบบว่าบ่ฮู้ว่าโลกภายนอกเป็นจังได
แม่น
แม่นบ่ค่อยเว้าถูกบ่หรือว่าค่อยเว้าผิด
แม่น
แปลว่าคันไปนี่ครับแม่เนาะคันว่าแม่บ่พาไปก็บ่ได้ไป
โดย
นี่น้อยถามเรานะ
มี เอฟ ซี โทรมาหาอ้าย ว่าอยากมาขอน้องลาว่า เพิ่นว่าอยากมาขอเจ้าว่าเพิ่นน่ะอายุหกสิบปลาย ว่าน้องนาสิรับได้บ่เพิ่นว่า เห็นบ่เพิ่นทักหาเจ้า มีบ่
คนใดคนใดวะ
อืมเพิ่นขออ่าไลน์นำอ้ายอ้ายส่งให้เพิ่นแหละสงสัยเพิ่นยังบ่ทันทักหาเจ้า
ก็แม่น
เพิ่นว่าอยากถามค่าดองนำแม่น้องนาเอาแพงบ่เพิ่นว่า
แพงบ่เจ้าเอา
ถามว่าแพ้คำบ้านของแล้วถามทั้งหลาย
อืม ขอแต่ร่วมกันเข้าใจกันเนาะ
เออ
งัวน้อยสามโตวเนาะ
มันขึ้นที่ความเข้าใจเด้อตอนนี้เนาะพี่น้อง บางคนก็แต่งห้วยร้อยล้านพันล้านก็ถ้าว่าบ่เข้าใจกันก็บ่ได้อยู่นำกันคือเก่าแล้วเนาะ
อืมเราอยู่นำกันที่เก้า อะไรแต่เงินกับบุขึ้นไปแล้วอะ
นี่แหละ
ลูกสาวหล่าบ่
บ่
ใกล้ลา
โอ้ยังมีอีก
ยังไม่อีก
มีน้องชาย
สองคน
คนนึงอายพร้อมน้องพร้อมน้องหลานบ่ยังมันน้องหลานตายแล้วกัน อืม
เสียใหม่บ่เจ้า
บ่แล้วก็ยานะเผาขนาดนี้แล้วยานะ
พอ พอเลยเนาะ ลูกใหญ่เบิดเลย
ถูกยากกัน
ใหญ่ ยันว่าใหญ่ไงแบบว่าอยากได้น้องอีกคนหนึ่ง
พอแหละคนพอแล้ว
ขอให้น้องเลี้ยงซอย เจ้าก็เลี้ยงซอยแม่อยู่ว่าน้อง
เลี้ยงอยู่
เลี้ยงหลานก็เนาะบัด
เลย
มีหลานจะคนนะ
มีสองคน
อันนี้จะตากแดดลูกจะตากแดด แดด
เราอารมณ์ดีแล้วยิ้มดี
น้องผมเป็นคนมักยิ้ม
ไม่ว่าบ่บ่ซีเรียสอะนะ
อืม
เป็นคนอารมณ์ดีก็เหมือนกับแม่แล้วนะแม่เราก็คนอารมณ์ดีแบบว่า
มาให้แล้วทางนี้ก็มาให้
เว้าหยังก็ ยิ้มอย่างเดียว
คือทางแม่เพิ่นยังหนุ่มๆและลูกเพิ่นใหญ่เบิดเลย
แต่
จะว่าบ่บ่จอย
อืม
ลูกอันแม่เท่าไรก็สามสิบปลายบ่จอมื้อนะ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดปีบ่ลูกเจ้านะ
โอ้ลูกนะบ่
สี่สิบเอ็ด
ลูกเออโตกกนะ
สี่สิบเอ็ด
บ่ สามสิบบ่
อ๋อสามสิบ
อืม
สามเก้าบ่อย เรา
สามสิบเนาะประมาณ
เก้าเก้า
คนนี้ได้จากสิบแปด
แม่สี่สิบเอ็ด เลื่อนกันสิบกว่าปีเองนะ
จงแขเราเอา
อืม
เอาผัวแต่น้อย
คอยเอาหัวแต่โพแต่อายุสิบ ห้าสิบหกปีคอยเอานะ
เอาแล้วก็ได้ลูกเลยบ่จังหวะลูกจังใหญ่ไว อืม
ดีแล้วลูกนะ
ทั้งหมดลูกเจ้าจะคน
อืม
ทั้งหมดนะหกคน
อืม
ก็ดีได้ เอาแต่น้อยกับลูกก็ใหญ่ไว้ก็ได้ ใส่เหือใส่แห้งลูกได้
คนชายสอง
ลูกเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าให้กิน อืม ตรงหน้าก็ดับหน้าเป็นแล้ววะ
เป็น
อืมทั้งแม่เพิ่นก็ยังดำอยู่บ่
บริสุทธิ์ได้ดุ
ลูกหลายเลยเนาะ
ลาย
เพราะว่าได้ได้เคยเลยเนาะ
ไปไป
คือทางพ่อเพิ่นให้อยู่บ่ได้จับรถไทยเลยเนาะ
เออพอเพิ่นก็ได้จับแล้ว
ไปดิ
อืม
เราดังหลายเขาคิดพุทธนะ
ผมก็ม่วงคุณ
สบายแล้วซะ
ไปลูกไป
สบายแล้ว
สบายสบายอยู่
ผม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 
ถ้าได้ลูกผู้หญิงนี่ใครกว่าลูกผู้ชายบ่จ๊ะ
แม่นะไปผมใจอยู่
ไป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 
อืมหนึ่งมาเพิ่นก็โลกก้า
เออย่างไปผมพูดอะ
สองมาเพิ่นก็แบบว่าถ้าว่าได้ผัวเพิ่นก็
ดำนาบ่
เอาผัวมาอยู่เฮือน
แบบว่าบ้านเนี่ยเอาผัวมาอยู่เฮือนบ่
เออเออตาม
หรือว่า เมืองงานอยู่เฮือนผัวก็ได้แล้วแต่
หักสูบมันบ่มีสูบผลสูบเมื่อดอกเงินผัวนะ
อืมคันผู้ชายมึงอ่ะ
ผู้ชายที่เขาไปอยู่
อืม
นี่น่ะบ่มีปานใดนะเขาบ่มักเงินยาเขาเป็นสร้างบ่มี
<laughs>
ไป
อันนี้ว่าผู้บางคนก็ขอเมื่อบ้าน
มีแต่เคยมาเพื่อน
มีแต่มาพี่ได้บ้านนี่
อืม
ผ่านอันนี้เห็นไหม
บ่ถูกเมื่อเงินยาดอก
อืม
นี่เหมือนนั้น
นอกจากเขาจะแต่งเมื่อเขาจะ ได้
อืมแต่งเงินอะไร
คันผู้ใดบ่อยากใช้เงินหลายก็มาสู้เนาะ
เออ
สมมุติคอมือกันอันเอาเท่าไดอันในหมู่บ้านนี่ห้าสิบบ่หรือสามสิบ
ห้าสิบเลย
นะประมาณนั้นนะ
ห้าสิบถอกเบิดบ่หรือว่าค้าง
แม่นแหละ
ถอกเบิด
โอ้ยหมดแล้ว
อืมค้ำได้ซะ
ทำก็มีแล้วบาทแล้ว
ค้ำบาทหนึ่งบ่
สมบัติสมบัติแล้วอ่ะ เอา
อืม
ตอนนี้มันให้นายได้บาท
เงินเถอะ
บาทนะ
มีไหหน้าอีก
สองบาทก็
นายได้มันจักไหลสองไหลสามไหลแล้วมอง
เกือบแสนนึง
อืม
มีสมบัติได้แบ่งให้เมียนะสมมติแต่งเรือนเลี้ยงปูเลี้ยงยา
อืม
อืมอืม
ฉันมาอยู่ตรงที่กับเมีย มีสมบัติเนาะ ต้องมีสมบัติ
ต้องมีนา มีนา
อ๋อมีนะ
แม่นและพอพอได้เฮ็ดกินเนาะ สมมุติเอากันไปแล้วเพราะว่า ไปขอข้าวกินเนาะบ่ไหวเด้นี่ก็ได้ อืมอืมอืม
อืมอืม
บัวก่อนนะมันก็คุ้มคุ้มกันนี่แล้ว แต่คนน้อยโตก็ยังนุ่มเนาะ
แม่นแหละ
แต่เด็กน้อยมันก็คือเฮาผู้ใหญ่คือว่าแหละ
เด็กน้อยเอากันมันบ่มั่นคงเนาะ
แม่นแล้วเจ้าเด็กเขาจะหัวไปไปไปมันบ่คือกันแล้ว
ตีกันเนาะ
เฮ้ยของตรงเทียงกันแต่ละมื้อพ่อรำคาญยากันเนี่ย
มันยังบ่เที่ยงเนาะ
แม่นเลย
ว่าง่ายๆก็ได้คนน่ะยัง
เฉพาะน้องนาอยากได้อยากได้อายุหลายกว่า
ฟังดิ้นนะ แต่ว่าหลายกว่ากันใครแน่มีถูก
แมน คนหนึ่งว่าคนหนึ่งก็เดินนิ่งเนาะ
อันนี้คนสำกัดมันเที่ยงกันผู้หนึ่งบ่ยอมเนาะต่างคนต่างบ่ยอมกันป้าเถอะ มันก็เลยแฮงผิดกันใหญ่เลย ถ้าว่าเออผู้ผัวอายุใหญ่กว่า
ว่าไปไม่แล้วบัด
เวลาก็ขี่ปิดมันถึง
มันก็ทุนเที่ยงเนาะ อืมๆ
โอเคคลิปนี้ก็เดินเลยแหละ
อืมโดนแล้วบ่บ่จอย
แมน
โอ้ยเขาคอยห้าสิบเจ็ดนาทีเนาะ อืม
พอแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวคนเลยเพื่อน
ลาวจนเมื่อยเลย
ก็โอเคนะพี่น้องทั้งน้องบริการหลังจากที่บ่จอยมานี่ก็อารมณ์ดีได้ แต่ละมือบ่เอ็นมานะทั้งน้องบ่ได้อารมณ์ดีได้
มีแต่ให้
เออบ่เพิ่นบ่ค่อยมักหัวนะ
อื ม
เพิ่นแบบว่าเขาว่าบ่เอ็นบ่ตลกคือบ่จอยนะอันนี้บ่จอย
แต่ว่าเจ้าขึงขังกับเราโพดกับว่าจ๊ะ
ก็บ่ได้ครึ่งครั้งก็บ่ทีแหละแต่ค่อย เป็นคนเว้าตลกบ่เป็นคือเจ้านะ
อืมยันว่าเห็ดแบบขึงขังแบบอยากคืออยากให้แล้วแล้วบ่อยากปาด
บ่ ธรรมดานี่แหละ
อืม
ก็โอเคนะพี่น้องก็มีตั้งแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในเนาะมื้ออื่นนี่ทั้งน้องนากับหลานเพิ่นนี่ไปเกี่ยวข้าวซอยบ่เอ็นเนาะ
ว่า
<laughs> บ่เอ็นจ้างเนาะบ่ได้เป็นไปจอยซื่อๆเนาะ
เจ้าสิซื้อก็ไปแล้ววะ
ไปได้อยู่
อืม
อืมโอ้ยไปซอยซื่อๆยังดีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ได้ โอเคนะคลิปหน้าคลิปหน้าจังพ้อกันเด้อน้องหลาเด้อสบายดี
สบายดี
อืม
สบายดีเบิดทุกคนเด้อ
โดย